สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงแพรวไพลินค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงโปรแกรมการฉีดฟิลเลอร์นะคะ เพื่อแก้ไขปัญหาใต้ตาคล้ำและถุงใต้ตา ซึ่งเป็นปัญหาที่หลายคนกังวลค่ะ สวัสดีค่ะ คุณแม่เป็นคุณแม่ของหมอเองค่ะ คุณแม่มีทั้งร่องใต้ตา ถุงไขมันปูดออกมา หน้าแก้มยุบหย่อนยานนะคะ ถือว่าเป็นเคสที่ยากมาก การแก้ร่องให้เรียบเนียนว่ายากแล้วนะคะ การแก้ถุงไขมันยิ่งยากขึ้นไปอีกค่ะ คุณแม่พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ อย่าทำแม่เจ็บนะ
ไม่เจ็บหรอกค่ะ ทำแม่เจ็บก็บาปสิคะ ก่อนอื่นเราต้องเข้าใจโครงสร้างของใต้ตาและถุงใต้ตาก่อน ใต้ตาประกอบไปด้วยชั้นผิวหนัง ชั้นไขมัน และชั้นกระดูก ดังนั้นการฉีดฟิลเลอร์ต้องทำอย่างระมัดระวังให้ตรงกับแต่ละชั้นเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาค่ะ เทคนิคการฉีดฟิลเลอร์ Tear Trough และ Eye Bag ที่ปลอดภัยคือการฉีดแบบ Duo Technique เติมในชั้นลึกชิดกระดูก ให้ใต้ตาแน่นแล้วค่อยมาปรับแต่งผิวบนๆให้เนียนกริบนะคะ ปัญหาคุณแม่ตั้งต้นมาจากกระดูกหน้าแก้มยุบ เนื้อแก้มหย่อนยานลงค่ะ พร้อมกับปัญหาใต้ตาเขาเลยพากันร่วงลงมาหมด ถุงไขมันเป็นเนื้อส่วนลึกที่ทะลักออกมา เนื่องจากหนังตาหย่อนและหลวมหมด เหมือนกำแพงพังค่ะ ไขมันเลยทะลักออกมา เราต้องเติมร่องและซ่อมกำแพงด้วย ถ้าร่องหายถุงไขมันยุบ หน้าตาจะสดใสย้อนวัยได้หลายปีเลยนะคะ เทคนิคที่หมอใช้นะคะ จะทำแบบปลอดภัยที่สุดค่ะ เน้นการสร้างการเติมเต็มของเนื้อเยื่อหน้าแก้มก่อนค่ะ ตามด้วยเนื้อรอบดวงตาเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่อยู่นานที่สุด สวยปลอดภัยถูกหลักอนาโตมีค่ะ นี่คือผลลัพธ์หลังทำนะคะ หน้าแก้มเต็มอิ่มยกตัวขึ้น เติมเต็มเนื้อใต้ตาได้ค่ะร่องใต้ตาดีขึ้น ดูเต็มตึง ถุงไขมันยุบไปเกือบหมด ทดแทนการผ่าตัดได้เลยค่ะ คุณแม่พูดอะไรหน่อยค่ะ
สวยดีใจมากเลย ดูแก่น้อยลงค่ะ
หน้าเด็กลงย้อนวัยสิบปีเลยค่ะ การฉีดฟิลเลอร์นะคะ ต้องทำโดยแพทย์ที่มีประสบการณ์และมีความชำนาญ เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีและปลอดภัยค่ะ วันนี้หมอหวังว่าจะช่วยให้ทุกคนได้เข้าใจการฉีดฟิลเลอร์ Tear Trough และ Eye Bag มากขึ้นค่ะ หากมีคำถามหรือต้องการเข้ามาปรึกษาสามารถติดต่อเข้ามาได้ค่ะ